อย่างหนึ่งที่ผมอยากถามพี่ ผมเห็นพี่บอกว่า งูมีพิษกัดไม่จำเป็นต้องตาย
ครับผม
เออนี่แหละนี่แหละพี่น้องมันน่าสนใจได้บ้างเนี่ย ผมอยากให้พี่อธิบายให้ฟังหน่อยบ่ครับว่าเป็นอย่างงูมีพิษกัดเป็นอย่างคือบ่จำเป็นต้องตาย
มันอยู่ที่ว่าเราปฐมพยาบาล
ครับ
เบื้องต้นได้ถูกวิธีหรือไม่
ครับ สมมุติว่างูกัดแขนเนาะพี่เนาะเออสมสมสมมุติว่ากัดแขนต้องทำไงก่อนครับพี่
ใช่ ใช่ ปกติแล้วจากประสบการณ์นะครับ
ครับ
จากประสบการณ์โดยตรงเลยก็ใช้วิธีการรีดเลือดออกให้มากๆคือ
โอ้โอ้ย ถ้าสมมติในกรณีที่โดนผมโดนงูหลามรัดนี่ทำไงก่อนเอา
การดูงูหลามรัดเนี่ยจริงๆแล้วงูหลามเนี่ยมันใช้วิธีการรัดแล้วเอาให้ให้ทำให้เหยื่อตายเนาะทำให้คนตายได้อะไรเงี้ย
ครับ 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 อ๋อ
ถ้าวิธีการป้องกัน
ครับ
ป้องกันเลยคือยกแขนทั้งสองข้าง
ยกแขนสองข้าง
ป้องกันคอก่อนอันดับแรกเลย
อ๋อ เอ้าพี่ทำไมต้องป้องกันคอ
รัดคอตายไวกว่าส่วนอื่น
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีนะครับพบกับช่องวิถีเกษตรทุ่งกุลา Channel นะพี่น้องเนาะ วันนี้นะครับมีโอกาสมาทางกรุงเทพเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเอ่อ เพิ่นเพิ่นสิให้ความรู้เกี่ยวกับงูได้พี่น้องเด้อแต่ก่อนอื่นก็เอ้าสวัสดีครับหมวดครับ
สวัสดีค่ะพี่ชาติ
โอ้ครับ
วันนี้พี่ชาติจะมาทำคอนเทนต์กินงูใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ใช่ครับ พอดีผมเห็นเขาจับงูครับหมวดก็เลยอยาก่ไปสัมภาษณ์หน่อยมันงูตัวใหญ่นะครับหมวดเนาะ
ใช ตัวใหญ่เป็นงูจงอางป่ะคะ
ครับ ขอขออนุญาตสอบถามผู้หมวดครับผู้หมวดได้รับรางวัลอะไรครับเนี่ย
อันนี้ของผู้หมวดทรายนะคะ ได้รับรางวัลเป็นผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ผ่านอินสตาแกรมค่ะ
โอ้ โอ้สุดยอดเลย
แล้วก็วันนี้ยินดีกับพี่ชาติด้วย
ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้หมวดด้วยนะครับก่อนครับ
เช่นกันนะ พี่ชาติอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ร้อยเอ็ดครับครับครับ
เคยทรายเคยไปร้องเพลงครั้งหนึ่งร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ดใช่ไหมครับ
อาหารอร่อยมาก มีอะไรแนะนำเด็ดๆบ้างไหมที่ร้อยเอ็ด
อ๋อ ทีเด็ดของผมก็ต้องเป็นซอยจุนะครับผู้หมวดครับ
ซอยจื้อซอยจื้อ ซอยจื้อก็คือมีแค่เนื้ออย่างเดียวใช่ไหมคะ
มีเนื้อครับแล้วมีส่วนส่วนมากจะกินเนื้อนะครับจะเป็นเมนูเนื้อเนื้อสด
ได้
ถ้าคนที่ไม่กินสดก็สามารถนำมาลวกลวกจิ้มก็ได้ครับ
ได้แล้วเราเราแบบอย่างพวกสัตว์อื่นๆอย่างงูอย่างเงี้ยสามารถซอยจุได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้โอเคโอเคเดี๋ยวให้พี่ชาติพาไปดูน้องงูดีกว่า
ครับครับครับก็
วันนี้น้องเขาได้รับรางวัลด้วยนะคะ
ครับโอ้สุดยอดเลย เยอะ ครับพี่เอ่อผมจะขอสัมภาษณ์พี่หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เอ่อพี่
เหลือมไม่เหลือนะผมบอก
ผมผมขอความรู้กับพี่หน่อยได้ไหม
ได้ฮะ
อ่า ในในกรณีที่ถ้าสมมติงูงูเข้าบ้านเราเนี่ยส่วนส่วนมากผมจะตกใจนะพี่
ครับ
แล้วส่วนส่วนมากจะตกใจแล้วทำอะไรไม่ถูกผมอยากให้พี่แนะนำชาวบ้านเขาหน่อยแนะแนะแนะนำหน่อยว่าถ้าเจองูเข้าบ้านครั้งแรกจะทำยังไงก่อน
ถามนิดนึงว่าเจองูส่วนใหญ่จะเจองูอะไร
พวกงูพวกงูเขาเรียกงูอะไรพี่งูงูดังแหนะแถวแถวบ้าน
งูดังแหไม่ต้องไปกลัวเลยครับ
งูดังแหไม่ต้องกลัว
อ่าเขี่ยไม้เขี่ยเข้าไปแล้วหนีแล้ว
งูเขียวงูเห่าอย่างนี้ถ้าถ้าเกิดสมมติเป็นงูมีพิษแล้วครับพี่
งูมีพิษก็พวกงูงูเห่าเนอะ
ครับ
ถ้างูเห่าเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยปกติแล้วอ่ะเราต้องยืนนิ่งๆนะ
ยืนนิ่งๆไงไหมครับ
ยืนนิ่งๆให้เขาอยู่ตรงนั้นแล้วก็แจ้ง
ครับ
ให้ให้คนมาจับ
แจ้ง อ๋อนี่เป็น
เราไม่ต้องเข้าเข้าไปหาเขาหรอกครับ
ครับเป็นหลักการง่ายๆเลยไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ครับพี่แล้ว อีก เอ่อ อย่างหนึ่งที่ผมอยากถามพี่ ผมเห็นพี่บอกว่า งูมีพิษกัดไม่จำเป็นต้องตาย
ครับผม
เออนี่แหละนี่แหละพี่น้องมันน่าสนใจได้บ้างเนี่ย ผมยังไงพี่อธิบายฟังหน่อยบ่ครับว่าเป็นอย่างงูมีพิษกัดเป็นอย่างคือบ่จำเป็นต้องตาย
มันอยู่ที่ว่าเราปฐมพยาบาล
ครับ
เบื้องต้นได้ถูกวิธีหรือไม่
ครับ สมมุติว่างูกัดแขนเนาะพี่เนาะเออสมสมสมมุติว่ากัดแขนต้องทำไงก่อนครับพี่
ใช่ ใช่ครับ ปกติแล้วจากประสบการณ์นะครับ
ครับ
จากประสบการณ์โดยตรงเลยก็ใช้วิธีการรีดเลือดออกให้มากๆครึ่งแก้วหรือค่อนแก้วอะไรเงี้ย
โอ้โอ้ย ครับพี่
ใช่ครับ
ครับอ๋อ
รีดรีดรีดออกมาเยอะๆเลยครับ
ครับ
พอรีดออกมาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นงูระบบประสาทกลับมันจะมีการชาของบาดแผล
ครับ ครับ
แต่พอรีดออกแล้วเสร็จแล้ว มันจะมีอาการเจ็บที่บาดแผลมันก็ปลอดภัย
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดยังมีอาการชาอยู่หรืออะไรอยู่เราควรที่จะไปพบแพทย์
ไปพบแพทย์แล้ว
ใช่เพื่อจะรับเซรุ่ม
ครับอ๋อครับพี่
อืมจากงูประเภทนั้น แต่สำคัญที่สุดคือต้องเอางูไปด้วย
ต้องเอางูไปด้วยเพราะว่าแพทย์เขาจะได้รู้ว่างูชนิดไหนกัด
ใช่ครับ ถูกต้อง
อ๋อพี่น้องเมืองนะครับพี่น้องงูมีพิษกัดไม่จำเป็นต้องตายนะครับเพิ่นบอกว่าไม่จำเป็นต้องตาย ขึ้นอยู่กับถ้าเรามีสตินะครับใช่ไหม
ใช่ครับมีสติ
ต้องตั้งสติก่อนนะครับต้องตั้งสติก่อน
ตั้งสติให้มั่นเลยครับ
ครับ โอ้ตัวตัวนี้เป็นงูลูกรักนะครับจงอาง
จงอาง จงอางชิโร่ใจงูจงอางใจดีแห่ง
ฮีโร่ ฮีโอ
ค่ายฝึกรบพิเศษ
ครับ
แก่งอาจารย์
ครับ
บอกว่าเล่นมาก็เยอะเพิ่งมาเจอจง
อายุกี่ปีแล้วครับพี่ตัวนี้
อาสิบกว่าแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้วโอ้ยสุดยอดครับ
สิบกว่าปีแล้ว
มันไม่เหงานะอยู่คนเดียวนะ
อะไรฮะ
อยู่คนเดียวได้ไอ้มันมันต้องอ๋อมันอยู่หลายตัว
อยู่หลายตัว
ครับ
ใช่ครับมีอ่า
เอาชิโร่มาโชว์ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ จะมีชินจังอีกอะไร
อ๋อ
อ๋อชินจัง
อีก
ครับ
อ่า
มีด้วย
ครับ
ชินจังน่าจะอึ อึแตกแล้วน่าจะ
อ๋อ
ชินจังอยู่ข้างใน
ไม่ไม่
ครับ
กัด
เอานะครับพี่น้องเดี๋ยวสิบห้ามาเอ่อเบิ้งวิธีเอาตัวรอดอีก หนึ่งหนึ่งอย่างของงูงูหลามแม่นว่าพี่งูหลามใช่ไหม
แม่ ใช่ครับ
พี่เอางี้นะถ้าสมมติในกรณีที่โดนผมโดนงูหลามรัดนี่ทำไงก่อนเอา
ดูดูงูหลามรัดเนี่ยจริงๆแล้วงูหลามเนี่ยมันใช้วิธีการรัดแล้วเอาให้ให้ทำให้เหยื่อตายเนาะทำให้คนตายได้อะไรเงี้ย
ครับ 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 อ๋อ
ถ้าวิธีการป้องกัน
ครับ
ป้องกันเลยคือยกแขนทั้งสองข้าง
ยกแขนสองข้าง
ป้องกันคอก่อนอันดับแรกเลย
อ๋อ เอ้าพี่ทำไมต้องป้องกันคอ
รัดคอตายไวกว่าส่วนอื่น
อ๋อ
ถ้ารัดคอเรามันขาดอากาศหายใจครับเร็วแล้วรัดเร็วมากมืดเดียวคอเรามันนิ่มถูกต้องไหมครับแล้วมีชีพจรเต้นอยู่ตลอดมันก็จะรัดตามชีพจรเราเต้นรัดไปไม่เกินอ่าต้องบอกว่าไม่เกินสิบวิหรอก
ครับ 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 ไหนพี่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 ลอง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 ทำสมมติสมมติรัด
ตายแน่นอน ยกยกอ่ายกป้องกัน
ยกยกแขนขึ้นอย่างนี้เนาะ
อ๋อวิธีป้องกันใช่ไหม
ป้องกัน
ยก
ครับ
ป้องกันคอ
ขึ้นแบบนี้ ครับ
ให้รัดส่วนอื่นได้
ให้รัดส่วนอื่นได้
แต่เราอย่าดุกดิกมากนะขึ้นมาปั๊บ
ยิ่งดิ้นยิ่งแน่นใช่ไหมพี่
ยิ่งยิ่งยิ่งแน่น
ไม่บางทีมัน
ยิ่ง
อ๋อ
มันรัดให้กระดูกเราหักแตกหักได้
รัดอะไรไป
เฮ้ย
กระดูกกระดูกกระดูกตามข้อต่างๆของร่างกายเนาะ
ครับ
มันจะหลุดหมดเลย แล้วมันก็ทำให้รัดแล้วตัวเราจะรีบยาว
ครับ
แล้วก็จะกลืนกินได้ง่าย
อ๋อ พี่แล้วผมเคยได้ยินว่าให้ใช้ปอกล้วยเนี่ย เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
อะไรก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวอะไรกับงูเนี่ยก็คือถ้าเกิด
อ๋อ
ถ้าเราใช้มีดนะเราก็จะให้มันหลุดออกจาก
จริงๆต้องบอกว่างูอ่างูเหลือมงูหลามเนี่ยนะประสาทสัมผัสที่ดีที่สุดที่สัมผัสได้ดีนะ
ครับ ครับ
คือจมูกกับหาง
ครับ
อ๋อ
อืมถ้าเกิดกล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงมากไปโจมตีกล้ามเนื้อเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดโจมตีที่หางหรือจมูกเขาตรงเนี้ย
ครับ
เขาไม่ชอบ
อ
อ๋อไม่ชือบนะ
ม
อ่าจมูกพอตีตีจมูกปั๊บจะหันหน้าหนีทันที
ครับ ครับ
แล้วก็หางอีกเหมือนกัน
ครับ
เนาะประสาทสัมผัสแต่จริงๆแล้วงูพวกนี้รัดเสร็จแล้วก็จะปิดหัว
ครับ ครับ
ไม่ให้ใครมายุ่งหัวเขาเลย
ครับ
โอ้นั่นแหละที่เรา
เวลาเขากัดปั๊บเนี่ยเขารัดปิด เขากัดตรงไหนจะปิดตรงนั้นเลย
เขาจะกัดเราก่อนใช่ไหมพี่
ใช่
กัดเราก่อน
ใช่
เอาแล้วแล้วทำยังไงพี่เราถึงจะให้เขาคายออกจากตัวเราได้
นี่ไงครับวิธีเลยง่ายๆเลยเนี่ยคือ
ครับ นี่แหละผมจะ
อาหารเขาเนี่ย
ครับ
เวลาเขากัดรัดแล้วอะ
หางเนี่ยนะ
อาหางเขาจะอยู่ไม่จบเขาเรียกว่าเป็นการเช็คเดท
ว่าครับ ครับ อ๋อ
แหย่จิ้มไปเรื่อยๆเพื่อที่ให้อ่าเหยื่อนี่ดิ้นตลอดเวลา
ครับ อ๋อ
ตื่นเต้นนู่นนี่นั่นใช่แหย่หูแหย่ตาแหย่อะไรที่มีรูแหย่แหย่หมด
ครับครับครับ ครับ ครับ
เราก็มือที่เราป้องกันตัวแล้วมันอิสระถูกไหม
ครับ ครับ
ลดมือมาจับหางครับ
จับหาง
จับหางเขาอย่างนี้เลย
ครับ
จับหางแม่อ่า
จับให้แน่นเลยอ่ะ
จับจับให้แน่น
ถ้าเกิดมีไฟเอาไฟลน
เอาไฟลน
โอ้เหรอโอ้
เขาเจ็บปวดครับทรมานทนไม่ได้เขาปล่อยเลย
ส่วนหางคือจะปล่อยเราเลยไหมพี่
ปล่อยเลยครับ
ถ้ามีไฟแช็กแล้วพี่
ถ้ามีไฟฟันเลยครับ
ฟันกัดใช่ไหมพี่โอ
ฟันกันเลยครับ
ไม่ไม่ไม่
เอาใส่
้ย
ถ้าถ้าเรามีมีดเนี่ยเราตัดเราอะไร
ปากเลย ตัดขาดแล้วกัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต้องทำให้เขาเจ็บปวดที่หาง
ใช่ ใช่ครับเจ็บปวดที่หางเท่านั้น
โอ้พี่น้อง ความรู้ไหมได้พี่น้องอย่า
ถ้าอย่างเงี้ยตัวขนาดเนี้ยเราหักหางเนี่ยหักหักหาง
ครับ หักหาง ครับ
หักได้
หักได้เหรอ
หักได้
หักได้หักหางแต่อย่าให้หักนะครับ
เขาจะเกิดความเจ็บปวดทันที
ฮะ
ค่อยๆค่อยๆบีบให้เขาเจ็บให้ทรมาน
ค่อยๆทรมานเนาะโอ
ก็เรียกการท้รมานนะ
ครับครับ
แต่เราไม่รู้น้ำหนัก
ครับ
หักหางถ้าหักเลยก็ยาก
จบเลย
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยยังไงไม่ปล่อย
ใช่แต่ถ้ากัดกัดแล้วเวลากัดเนี่ย
ครับ
ถ้าฟันหน้าเนี่ยเรากัด
ครับ
เนี่ยมันคมฟันหน้ามันจะขาด
ขาด
เราใช้วิธีการกัดอย่างนี้
โอ้กัดกัดระยาวเลยเนาะโอ
อ่ากัดทางยาวกัดแล้วก็ยี่ลงไปถึงกระดูกเขาแหละ
้ ครับ
หางก็มีกระดูกส่วนน้อยมาก
ครับ
ลงไปครับเขาเจ็บปวดทรมานเขาจะปล่อยเราเอง
ครับ ครับพี่กับขอถามหน่อยเพราะว่าแถวบ้านเราเนี่ยงูเห่าจะเยอะนะ
ครับ
ถ้าสมมติโดนงูเห่ากัดเนี่ยขั้นต้นพี่แนะนำหน่อยงูเห่าหรือว่างูพวกมีพิษบ้านๆเราเนี่ย
เจองูเห่า เอาไปยังไงก็ได้นะเอาไปด้วยใส่ถุงใส่อะไรไป
เอาไปด้วย
ใช่ครับแล้วก็อันดับแรกก็คืออ่าเจองูเห่าเอาเอางูเก็บไว้
ครับ
สองก็คือเอาบาดแผลที่โดนงูกัดเนี่ยไปล้างให้สะอาด
ไปล้าง
ทำความสะอาดให้สะอาดที่สุด
ใช้น้ำอะไรล้างครับพี่
อ่าน้ำสะอาดนี่ครับ
ใช้น้ำสะอาดล้างจำไว้แล้วครับพี่น้อง
ใช่ครับน้ำสะอาดสะอาดหรือถ้ามีน้ำเกลือก็ใช้น้ำเกลือล้างได้
ครับ ใช้น้ำเกลือล้างได้ครับแล้วเราเราเราต้องรัดแขนแล้วอะไรไหมพี่
ใช่ครับ ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องรัดแขน
อ่าเราโดนกัดที่มือสมมุตินะที่มือเราก็ไปทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเรามารีดครับ
ครับ ครับ
จับจับแขนรีดตั้งแต่ด้านบนไล่ลงมาปล่อยทิ้งครับปล่อยทิ้งอ่าปล่อยทิ้งเลยครับให้เป็นอิสระที่สุด
โอ้ครับ ครับ รีด ปล่อยทิ้งลงนี้ ครับโอ้อิสระเลยไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องอะไรเนาะพี่เนาะ
ใช่ไม่ต้องเลยครับปล่อยเป็นอิสระเลยครับ
ปล่อยธรรมชาติครับ
แล้วก็รีดครับรีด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 ให้เลือดมันออกมา
ให้เลือดออกให้ได้เยอะที่สุด
ไม่ต้อง ไม่ต้องกรีดบาดแผล
ไม่ต้องกรีดด้วย
เพื่อที่จะให้เลือดมันออกมา ข้อนี้เป็นกฎข้อห้ามเลยครับ
กฎข้อห้าม
ใช่ห้ามกรีดบาดแผลเนื่องจากว่าถ้ากรีดบาดแผลไปอ่ะถ้าเรารับเซรุ่ม
ครับ
ไอ้ส่วนที่โดนพิษอยู่เซรุ่มมันไปไม่ถึงมันกระโดดข้ามบาดแผลไปไม่ได้
อ๋อ
มันจะต้องตัดทิ้งครับ
ครับ พี่แล้วกรณีถ้าสมมติโดนโดนกัดเลยเนาะ
ใช่ครับ
กี่ชั่วโมงไปหาหมอถึงคิดว่าตัวเองจะปลอดภัยสมมตินะพี่
ถ้าถ้าจริงๆโดนกัดแล้วถ้าไม่ได้การมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยครึ่งชั่วโมงตายแล้ว
ครึ่งชั่วโมงตายเลย
ใช่ครับสามสิบนาทีเอง
อ๋อ
สำหรับงูเห่านะ
ครับ
อืม
มิฉะนั้นแล้วตั้งสติให้ดีพี่น้องใช่ไหมพี่สติคือสำคัญที่สุดเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ต้องตั้งสติก่อนว่าโดนงูอะไรกัดไม่ใช่ว่าโดนนะนะโอ้ยงูมีพิษไหมไม่มีพิษเนาะ
อื ม ตีโพยตีพายไปก่อนแล้ว
ที่พอดีภัยก่อนตื่นเต้นทำให้เลือดสูบฉีดอีก
อืม ใช่ ใช่ครับ
ครับ
จริงๆแล้วในกรณีที่ผมทำเนี่ยสามารถเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรขับเคลื่อนเอ่อร่างกายได้
ขับเคลื่อนร่างกาย
ได้ให้เลือดมาสูบฉีดออกมาเยอะๆเนอะ
อ๋อ ครับ
ห้ามใช้ปากดูดอีกกฎที่สอง
ห้ามใช้ปากดูดครับอ๋อเหมือนเหมือนผมผมก็เห็น
เออดูดแผล ฮีโร่อืม
ในหนังใช่ไหมพี่งูกัดปุ๊บดูดปุ๊บ
อ่าปล่อยปล่อยพระเอกเขาตายไป
มันเป็น
เราไม่จำเป็นต้องตาย
<laughs> เราไม่จำเป็นต้องตายแต่นี่
เออใช่ไม่ต้องใช้ปากดูด
ถ้าดูดปุ๊บเราตายเลย
เออดูดปึ๊กแล้วเราไม่รู้เลยในปากเรามีอะไร
ตาย ครับอ๋อครับครับ
มีแผลมีโรคแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดไหมที่มีหรือ
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดเราพลาดสำลักล่ะ
ครับ
โหยิ่งตายเร็วกว่าคนที่โดนกัดอีก
โอ้ เข้าตรงๆเลยพี่นะเข้าตรงๆเลยโอ
ใช่ครับ ฉะนั้นแล้วห้ามเด็ดขาด
้ สุดยอดเลยพี่โอ้
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเอ่อพี่พี่ยังนะครับ
ครับ ธนดล
พี่ท่านโดนนะครับจากช่อง
กัปตันสเน็ก
กัปตันสเน็กนะพี่น้องเด้อทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับพี่เนาะ
ครับ
อย่าลืมพี่น้องเข้าไปติดตามเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ได้มากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ช่องวิธีเกษตรทุ่งล่านะครับก็ให้เพื่อเผยแพร่พี่น้องเฮานี่แหละครับฮู้เนาะเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับมีพี่พี่พี่มีงูอะไรแนะนำบ้างครับเนี่ย
ยินดี อันนี้อันนี้เป็นงูจงอางที่เอามาสองตัวแล้วก็งูหลามตัวหนึ่ง
โอ้งูจงอางเรา ครับงูหลามตัวหนึ่งเนาะครับ
ใช่ครับวันนี้เอามาสามตัวเอามารับรางวัล
เป็น โอ้วันนี้พี่ได้รับรางวัลอะไรครับพี่ขอขออนุญาตโชว์หน่อยครับพี่
วันนี้รับรางวัลครับรางวัลอยู่ไหน
รางวัลพี่อยู่ไหนเนาะเนาะโอ้กำลังหาอยู่ครับพี่โอ้
อ๋อรางวัลอยู่ในรถแล้วนะ
รางวัลอยู่ในรถแล้วโอ้โห
โอ้ทีมงานรางวัลไม่เตรียม
วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะครับเนาะ
ครับ อันนี้เลยครับรางวัลนี่เหมือนเหมือนกันเห้มือนกันเหมือนกันเอามาอ่านี่นี่ครับรางวัล
โอ ย เหมือนกันนะครับพี่เนาะโอ้ย นี่แหละครับพี่น้องเออ
อืม
ครับ
อ่านี่เลยครับ
วันนี้ก็ขอ
ครับ
แสดงความยินดีขอบคุณพี่ด้วยนะครับพี่โอ้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะ
ครับ ครับยินดีมากครับ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอะไรครับ